สวัสดีนะคะทุกๆท่าน ก็มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจช่องนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มีบางท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ให้มั่งเป็นกำลังใจสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ทำคลิปนั้นจะมีกำลังใจก็จาก FC ที่เข้ามาดูช่องแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ไม่ใช่ว่าดูแล้วท่านก็ผ่านไปเลยแสดงว่า ท่านลืมนะคะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ก็ ขอขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญ 50 สตางค์นะคะที่ตามรูปนี้นะคะ 50 สตางค์ปีพ.ศ. ก็2530นะคะ เหรียญนี้ที่จุดสำคัญของเหรียญนะคะก็คือผลิตน้อยมากนะคะก็ผลิต ประมาณ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าใครได้เก็บเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความสามารถนะคะเพราะว่าถ้าผลิตน้อยเราก็เก็บยากนะคะ นี่เป็นด้านหลังก่อนนะคะด้านหลังก็ เขียนไว้ว่า กลางเหรียญนะคะก็มีพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ด้านซ้ายมีเลข50ไทยแล้วก็เลข50อาราบิกนะคะ ชิดกรอบเหรียญก็มีข้อความไว้ว่าประเทศไทย แล้วก็มีปีพ.ศ. ที่จะทำเหรียญคือ2530นะคะ เบื้องหลังมีคำว่าสตางค์อยู่ด้วยนะคะ ก็นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะสวยงามมากๆนะคะแค่เราเห็นรูปพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพก็มีความสุขแล้วนะคะ เรามาดูด้านหน้านะคะด้านหน้าของกลางเหรียญนะคะก็จะมี พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ปิ้นพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายนะคะฉลองพระองค์คลุยนะคะ ตอนนี้ไปยามาคำราชาศัพท์มาพูดมั่งนะคะ แล้วก็ชิด กอบฟ้าเบื้องซ้ายนะคะก็จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชชิดกอบฟ้า ชิดด้านขวานี่ก็คือรัชกาลที่9นะคะ ใครที่มีก็ยกมือ ส่องไฟฉายมาบอกกันมั่งนะคะว่าได้มีเหรียญนี้ครอบครองแล้วซึ่ง หลายๆท่านก็อาจจะมีและหลายๆท่านก็ไม่มีนะคะก็เป็น ธรรมดาอยู่ดีนะคะ มีมั่งไม่มีมั่งนะคะ ก็ช่วยอามนะคะเหรียญนี้ก็เป็นจุดเด่นของเหรียญก็คือที่ชอบนะคะช่องเหรียญของเราของว่างชอบก็คือที่ตรงกลางด้านล่างนี้ก็ นะคะก็มีพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะซึ่งหลายๆท่านก็ไปเที่ยวกันมาแล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ไปเที่ยวก็สักวันก็คงได้เที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมเหรียญของรักของหวงที่เราชอบเหมือนกันนะคะ สักวันเมื่อท่านสะสมเหรียญได้มากๆท่านก็มาลงคลิปใน YouTube เพื่อ ทำรายได้ให้กับตัวเองนะคะคนเราแก่แล้วก็สามารถ สิ่งที่ทำที่เราชอบได้นะคะ ก็สักวันหวังว่าหลายๆท่านคงจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในเหรียญต่อๆไปสวัสดีค่ะ